สวัสดีครับผม วันนี้เป็นเช้าวันที่ 6 เดือน 8 ปี 63 นะครับ เรามาอยู่กันที่สปันซีวิวรีสอร์ทนะครับ จะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศที่หน้าห้องพักที่นี่นะครับ วิวติดเขา ทะเลหมอก ตอนเช้า ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เที่ยวก็ ที่น่านนี่คนก็จะมีมาตลอดครับ เป็นจังหวัดที่ไม่ค่อยจะเงียบเท่าไหร่ ขนาดผมเที่ยววันธรรมดาห้องยังเต็มเลย ฮอตมาก เพราะไง เพราะวิวที่นี่ไม่ธรรมดา มีที่พักผม มีบ้านเป็นหลังๆ ราคาก็ตามเพจครับ ทางขึ้นก็จะลำบากหน่อยนะครับผม ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเขาไม่ให้เอารถขึ้น เพื่อ safety ไม่ให้รถเกิดไหลลงไปนะครับ รถที่มีกำลังเครื่องน้อยขึ้นลำบากไม่ได้นะครับ ก็จะต้องเดินหอบหิ้วกันมาไม่เหมาะกับผู้ใหญ่นะครับ ที่มีโรคประจำตัวหรือว่าร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรงครับ ดูหมอกกันไปก่อน มีวิวทุ่งนาวิวแม่น้ำวิวภูเขาครบครับ หน้าฝนเที่ยวได้ครับผม เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับผม รบกวนติดตามด้วยครับ